กัปตันแมนอเมริกาครับ <laughs> ใส่เสื้อไม่เหมือนเพื่อนเลยครับ
มันต้องเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะเอาละครับคู่แรกครับ H39 ครับ เสื้อสีชมพูครับเจอด้านของเอวิฟอนคลับครับเปิดลังสแตนฟอร์ดบริดจ์นะฮะ
ฮะ
ครับการมาเยือนของ H39
อันนี้สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีครับสนามเรา
ยืมครับยืม
ยืมชื่อมาใช้
แต่กล้องเรานี่มาจากทางด้านของเจตีตะกร้อนะฮะ
เพราะ ใช่ครับเขาเป็นนักตะกร้ออยู่ทางปอยเปตครับ
เอาเป็นหน้าของ H39 ครับเริ่มก่อนครับ
เปล่าครับเขาไม่เล่นการพนัน
ใกล้ไปครับใกล้ไปครับแสบตาครับ โอ้โหนี่ทางด้าน เกมเริ่มครับ H39 ครับเคลียร์บอลก่อน บอลอยู่ในทาง ด้านของ H39 อุตส่าห์วันนี้ไม่เข้าใจกันครับแม่ เริ่มเกมยังไม่ค่อยรู้กันครับ เป็นลูกทุ่มของ AB ฟุตบอลครับ ทุ่มมาโอ้โหมองได้แมนอีซ้ายยิงจังหวะนี้ติดบล็อก เคลียร์ออกมา ได้มงจังหวะนี้ฟาวครับ นักเตะเอวีฟุตบอลคลับนี่ถ้าผมเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะผมจะอ่านชื่อจากเสื้อที่คุณใส่นะฮะ เอาครับเริ่มเกม เปิดยาวๆมายังไงครับโอ้โหรับได้ครับของซิโก้โรเมโรครับ โยนมาโอ้โหจับบอลไม่ดี จิมให้มาจังหวะนี้เบอร์ 9 ของเอวียิงไม่ได้ครับผมติดทางด้านของเซนเตอร์ฮาล์ฟครับของ H39 ครับเคลียร์ไปลูกทุ่มของ AV ฟุตบอลคลับ แมนไหลมา การยังไงเสียมาเอาแล้วให้39สวนแล้วดีดขวามาโล่งๆยิงโอ้โห น่าเสียดายครับแม่ยิงวันนี้เป็นแป๊กไปหน่อยครับ จิม ให้มา โดนมาแล้วมุงได้ครับ เอาละครับแมน ซูเปอร์แมนโอ้โหจ่ายไม่ผ่าน กองหลังของที่39ครับ ผู้สิ่งนี้เรามีคนเดียวนะฮะ ให้ความเคารพกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาเจ็ด แมนเบิ้ลมาไม่ถึง ชิปมาวันนี้ไม่มีใครลูกทุ่งของH39เอ้ยต่อไปครับเอวีวันครับ ขึ้นมาด้านหลังนะครับ มาที่จิม จิมไปทางด้านขวาครับ มาที่เซนเตอร์ แมนให้มา7มันคือมาเล่นง่ายๆครับไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับ แต่แมนนี่จังหวะแถว2นี่อย่าให้ได้ลองเชียวครับเจ้าแมนครับแมนยิงค่อนข้างแรงและหนักหน่วงทีเดียวครับเอาแล้วสวนเลยครับH39ดีดทะลุมาเข้าขวาแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห H39 โอ้โหนี่ขึ้นมายิงเลยครับกองหลังครับ โอ้โห 1-0 ไปแล้วครับ H39 ขึ้นนำ แมนขวาฉลับด้วยนี้ครับ เป็นลูก corner ครับของ HAV ฟุตบอลครับ ได้ครับได้อยู่ครับได้หรือเปล่า ได้ครับ
NAV คุณก็ต้องเพจเหรอ
ไหลมาจริงปูติดผู้สาประตูครับ โยนมาเอาแล้วสวนแล้ว H39 เจอแดนแมนเจอแมนด่านแรก ไม่ผ่านเจ้าแมนครับแมนวันนี้เป็นลูกทุ่มของเอวีบอลครับแต่ให้มาที่เบอร์9เอาแล้วครับ คืนมาครับไม่เล่นครับแมน เปิดมาพักอกได้ เอาแล้วจ่ายติดตัวนี้แมนเข้าขวาแล้วข้างถนัดโอ้โห ยิงอยู่ในติดบล็อกครับโอ้โห ล้มตัวบล็อกหน่อยนี้ครับไหวหรือเปล่าครับยังไหวครับลูกทุ่มเล่นได้ ลูกทุ่มของเอวี ทุ่มมากันที่โค้งกันวันนี้มา ทางคาน โอ้โหนี่เมื่อสักครู่นี้กองหลังของH39นี่ประกบไม่ติดแล้วนะ หม่งข้ามคานออกไปครับ เห็นมาครับผู้สาวตัวของH39จ่ายวันนี้จิม เกือบไปครับ ลูกทุ่มของH39ครับ เอาละครับ7โดนสกัดแล้วมาเข้าทางของเบอร์9ให้ทะลุมา7อีกแล้วยังไงโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้ บอลนี้มัน หมุนหมุนติ้ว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 ออกหลังไปครับ แต่พุ่งเล่นสั้นมาแมน ยังได้จิมให้มา7 7ให้มาเอาละสวนเลยครับให้ไม่ดีวันนี้สวนแล้วเบอร์5ยิงติดเซฟครับโอ้โหและจี้อีกทีนึงไปนู่นเลยครับ โอ้โห เมื่อสักครู่ที่เบอร์5ของ H39 นี่ลุ้นประตูที่2เลยครับ เอาละครับการให้มา แมน เบอร์6แต่จ่ายไม่ดีครับเอาละ H39 นี่ ไม่ค่อยบุกเป็นสักเท่าไหร่ครับจะรอจังหวะสวนอย่างเดียวครับโอ้เมื่อกี้สวนครั้งแรกครับเป็นประตูเลยครับ เอาครับมาการ เข้ากลางเข้าขวากันให้ทะลุช่องมาเจอเก้ายิงติดเซฟครับโอ้โหทางขวามีเจดครับไม่ได้ให้ครับต้องรีบยิงจังหวะนี้ครับแม่ มาครับอาจารย์แม็กครับ นี่ครับสายตลอดครับอาจารย์แม็ก เอาแล้วมันปั๊มจังหวะนี้ไง เป็นลูกทุ่มของเอวีครับทุ่มมา คุณตัวกัน เจ็ดนะเจ็ด มาแล้วโอ้โหแทงแรงไปหน่อยแล้ววันนี้ มิดด้ามเลยครับ
แทงแรงแทงแรง แบงค์เลยครับ
ลูกทุ่มของH39ทุ่มมา เบอร์10คือวันนี้ผู้สามตู้เตะเบาๆมามงได้ เอาละแมนมงมาเจ็ดขวาดีดทีเดียวเลยครับแม่ไม่จับจังหวะนี้ก็ออกหลังไปเลยครับ เปิดมาดักได้ครับคุณประกันซูเปอร์แมน นี่ได้ข่าวจะเจอกับแบ็คแมนด้วยครับ เงียบเลยครับ แมน มาที่จิมสวยงามมากวันนี้ขวาของจิมให้มาเจ็ดและเจ็ดไหลมาเบอร์9เสาแรกแล้วเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห1-1ครับ คุณจังหวะนี้ต้องชมต้องเจ็ดเขาวิ่งหาช่องดีมากครับแล้วตบกลับมาเบอร์9ครับซัดเสาแรกครับมาผู้สาวตูปัดไม่ออกครับตีเสมอได้ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของที่39ครับ เอาละกลับมาเท่ากันแล้วครับแล้วเกมนี้โมเมนตัมจะไปทางด้านของ AV ซะมากกว่าครับเอาแล้วโทรมาขอซ้ายหนึ่งที ไม่เข้าครับเอาแล้วมันจะโดนจังหวะนี้ ปั๊มบอลกัน ยังไหวหรือเปล่าฮะ มาที่จิม จิมแทงมาเจดเปิ้ลมาที่จิม จิมปาดมาเบอร์9ไหลมาซูแมนย้อนหลังไปหน่อยย้อนนี่ไงแมนบัง ลูกทุ่มของ AV แล้วทุ่มมาที่จิม จิม ไหลมา กัน ให้มาที่จิม จิมล็อกจิมจิมขวาของจิมโอ้ ล็อกจนหาช่องครับยิงอยู่ที่ติดเซฟครับ เอาละเป็นลูกทุ่มไปลูกเตะมุมหรือเปล่าฮะเตะมุมของเอวี เปิดมาจิ้มยิงโอ้โห จังหวะเข้าขวาเต็มๆครับยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ บอลมาเร็วครับ บอลมา ลึกมาถึงเซร์คิโอโรเมโรครับ ซุปเปอร์แมน แมน เอาให้มาอยู่นี้โอ้ย มันตกใจกันเองครับ ดูเตะขึ้นมาครับของ H39 เปิดมาเอายังได้ แหมวันนี้เหลี่ยมดีกว่าครับทางด้านของกัน แมนเอาแมนหลุดเท้ากูยังจิ้มได้จังหวะนี้ครับกูเกือบไปครับเป็นประมาทครับ H39 เอาเสียบอลให้เบอร์9เจดขวาทันทีครับแม่ข้ามคาน มีจุดอ่อนให้เห็นแล้วครับทางด้าน AV ครับแล้วเปลี่ยนตัว H39 ผมว่าค่อนข้างจะเป็นทีมชุดหลักแล้วนะ H39 ถามว่ารู้ได้ยังไงครับเสื้อเหมือนกันทุกคนเลยครับ มาแล้วครับทางด้านซ้ายกูก็ซ้ายใส่ซ้ายมาแม่ออกหลังไปครับ ครับผม ไหลมา คุณครับกันได้มาเจ็ดนี่หน้าเหมือนนักร้องวงโซคูครับตัวโจ๊ก มาที่เบอร์6ของเอวี แทงทะลุมาอู้ตัวนี้จับบอลไม่ได้ครับตัวเบอร์9ครับ รัดเข้ามา พักโอ้ตัวนี้ ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของที่39เบอร์6มาที่กันชิป มาเจ็ดจับบอลสูงหน่อยมงมาที่เบอร์9โดนดีดมา เอาจับบอลไม่ดีครับตอนแรกเห็น39เลยมาที่ไงบังอยู่ ยังไงครับ อยู่ตั้งเตะขึ้นมาครับ เอาละเอเวมาที่แมน หาแล้วให้ใกล้มาจิมจ่ายอยู่นี้อู้แรงไปหน่อยครับย้อนหลังเพื่อนครับ โอ้โห ลูกทุ่มของH39ครับ ขึ้นมา จิม ถึงมาที่คุณตัวกัน กัน เดี๋ยวเรามา จ่ายไปว่าจิมจับบอลสวย มาแมน ชิปมาดักได้แต่มาข้างหลังของจิมเอาจิมไม่เล่นหน่อยนี้ เปิดมามงโอ้โหเราไม่โลดปัดออกไปได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ โดนดอกตัวสำรองของแมนยูครับต้องมาเล่นที่มิดฟิลด์ครับ เต็มมือของ H39 เอาละ เปิดมา ไม่มีใครครับมงที่เข้าไป ลูกทุ่มของ H39 เบอร์3เข้าขวาก็กดเลยครับ ติดเซฟครับแม่อยู่นี้แล้วมา เอาแล้วชนกันเองวันนี้ เบอร์9ยังไงครับ ทุกมาเจ็ดเข้ามา เบอร์9จะไปไม่ผ่านจังหวะนี้ครับ ลูกทุ่มของเอวี ทุมาเจดทำอะไรก็คือเอาเตะอัดยังได้อยู่จิม โดนแซะเอาไป ลูกทุ่มของเอวีฟุตบอลคลับ กัน สั้นไปหน่อยตัดเข้ามาเบอร์10 39จ่ายมาวันนี้ไม่ดีครับผู้ดักไว้ได้ครับ มาจิมเห็นแล้ว ทางขวาเจ็ดไม่ทันจังหวะนี้ครับโอ้โห ยังไงครับเปลี่ยนตัวครับทางด้านของ H39 ส่งเจ้ากล้องลงมาครับ โอ้โหกล้องนี้ เป็นนักเตะ คีแมนเลยฮะ แมตช์ที่แล้วเจอกระเพราไก่นี่ลงมาทีเดียวเปลี่ยนเกมเลยครับ ตัวทุ่มของที่39ทุ่มมากล้องสารัต จิ้มลอดดักมายังได้อยู่ มากล้องนี่ครับกล้องอีกทีโอ้โหไปกินโรเมโรไม่ได้ครับ แล้วมายังไงครับปู่เป็นลูกเตะมุมครับคุณปู่เจ้ากล้องนี่โอกาสลงสัมผัสได้จะเป็นประตูเลยครับ ไหลมากล้องอีกแล้วปาดมาจริงโอ้โหเอาโรเมโรโอ้เกือบไปครับ จังหวะแรกนี่รับบอลตับเลยครับเอาแล้วแมนไปเล่นยาก เสียบอลให้39เบอร์10ยังไง ลอดดักมา กัน ยังไงที่เบอร์6ไหลมาที่จิม มี่คาร์เทอร์ จิมไปไม่ได้ครับ แล้วใกล้ๆเบอร์6เปิดติดจังหวะนี้เอาเลยครับจ่ายมา ป่าดีกล้องสารัตกล้องสารัตยิงโอ้โห ข้ามคานครับถูกเจ้ากล้องลงมานี่จ่อ3 ครั้งแล้วคุณแป๊กครับ
ครับ
เอาละเป็นอย่างนี้ฟาว โอ้โหมาแล้วครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ เพิ่งหายโดนแบนมา
แบรนด์ซุปไก่หรือแบรนด์รังนกครับ
แบน 2,500 ครับยิงมามันเซฟได้ครับคุณหลังตู
อันนั้นมันเป็น
เอาละ
โอ้เกมในครึ่งแรกนี้เหลืออยู่ 5 นาทีครับยังเสมอกันอยู่ 1-1 ครับระหว่าง AV ฟุตบอลคลับกับด้าน H39 จังหวะนี้ AV ฟุตบอลคลับได้ทุ่ม
ครับผม ยิงตัวนี้
เอ้า
2-1ไปเลยครับโอ้โห ยิงจังหวะตามมาครับโอ้นี่คนเดียว2ลูกไปแล้วครับเบอร์9ด้านของ เอวีวันเก่าครับ สวยงามเลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โห ยิงตามน้ำไปเลยครับ กล้องแตะมากล้องขวาของกล้องอู้เซฟแล้วโอ้กล้องตรงนี้ยังกินเจ้าโรมิโลไม่ได้ครับ เจ็ดให้มาตอนนี้ไม่ได้ครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้เจ้ากล้องนี่มาดื้อๆเลยครับ คิดจะมาก็มาครับ ว่า เดชมาดักได้ครับ ลูกทุ่มของเอวีแมนขวาไปนู่นเลยครับ แมนได้ยิงหนักนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่ยิงแถว2ได้ดีพอสมควรเลยครับ รู้เลยครับผมเคยเห็นครับ
ตามบิ๊กซีครับ
ใช่ฮะ เอาละ ดักได้จิมเจดโซคู ดักไม่ได้ครับเพชร39แล้วยังไงแตะกัน อันดับได้แมนให้มาเจดยิงโอ้โห เซฟได้ครับสามตู ฉีกแข้งฉีกขาอยู่นี่แมนสกัดมาได้พอดีมาที่จิม ให้มาเจดไหลมา โอ้โหโอกาสเลือด10ไม่ได้เอ้าแล้วเสียบอลให้เบอร์10มาแล้วเอาแม่ได้กล้อง ยังไงเพชร39เป็นลูกทุ่มของเพชร39ครับทุ่มมา เอาแล้วครับ มาแล้วในกลางให้มาด้านซ้าย สับแล้วขวาทันทีครับแม่วันนี้ออกหลังไป ตั้งเตะขึ้นมาครับ ให้มา เอาแล้วหลังเข้าตัวนี้ เบอร์12กด บอลไม่ตรงกรอบครับ
บอลไม่สวยครับจังหวะเมื่อสักครู่
ไปรอบอลครับกองหลังนี่ก็รอตัดบอลอยู่แล้วครับ เป็นยังไง เดชมา ให้มาเบอร์3จับบอลไม่ดีเจอเจ็ดแซะไปจิมล็อกมาจิมให้มาเบอร์9โอกาสลุ้นแฮตทริกแต่ไม่โอ้ ไม่ยิงครับเลือกที่จะให้จิมครับซึ่งให้เบาไปหน่อยครับโอ้โหแล้วจิมยังไม่พร้อมเล่นเท่าไหร่ครับ โดนเตะออกไปครับโอกาสเมื่อกี้ถ้ายิงเองนี่แฮตทริกมาเลยฮะ
เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุม
ครับผม ไหลมาเจ็ดแปรนิ่มๆโอ้โหแล้วออกไปนิ่งๆเลยครับ
ดาวิข้างนอกดิดูไปเด้นะจานเนี่ย
มากล้อง เจอเจ็ด กล้องไม่ได้ครับแมน ดีดสายก่อยว่ะ
แต่ก้อยครับแต่ก้อย
เอาไปก้อยฮะ ตอนที่กันเปิดมา ไม่ผ่านกองหลังของH39ครับ เอาให้ไปดีแมน ขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้นี่ครับบอกแล้วอย่าให้ได้ลองเชียวครับแมนโอ้โห เกือบครึ่งสนามครับแมนจังหวะนี้ เสาไกลโอ้เสาสองเลยครับแมนจังหวะนี้ผู้เสาตัวที่ขาตายไปเลยครับ3-1ครับโอ้เอวีนี่โดนนำก่อนนะฮะ และซัดคืน3ลูกเลยครับ ให้มา กล้องยิงกันทีก็เรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้ อะไรกันครับเนี่ยครึ่งแรกนี่ปาไป5ลูกแล้วครับโอ้โห เจ้ากล้องครับนี่ครับยิงดีเหมือนกันครับได้ซ้าย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ เจ็ดเอาแล้วครับ เกมโมเมนตัมมาทางด้านของH39แล้วฮะ โรเมโล เปิดมาหม่งได้เอาเลยครับพี่39เจอแมนไม่ได้จิม โดนแซะ มาที่กล้องอีกแล้วกล้องล็อกมาเข้าซ้ายให้มาด้านซ้าย ยังไงดีดหลังมาซ้ายทันทีครับโอ้โห ข้ามคานครับ โอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ เห็นมาครับซิโร่โรเมโล เปิดมาแล้วยังไงครับออกหลังไป ให้มา ให้ตรงกลางมาที่กล้อง ดีขึ้นหลังมา ซ้ายอีกทีหนึ่งติด บล็อกให้กลางมา ยังไงครับ มาที่กล้อง หมาด้านซ้าย ยังไม่รีบเท่าไหร่ครับ เอาเลยครับขวามาที่กล้องกล้องมาอีกทีกล้อง ปาดมาแล้วจิงลูกนี้ สามต้นโอ้ เข้ามือแล้วนะของโรเมโรครับแล้วนอนนิ่งเลยครับไม่ค่อยรีบนะฮะ มาป่ะ แมนจับบอลไม่ดีเท่าไหร่แซะไปได้เอาละครับทีว่าเบอร์3ยังไงเอาละครับเบอร์9ให้มาที่เจ็ดให้มาที่เบอร์9เบอร์9ลุ้นและคิกอยู่เบอร์9ยิงจังหวะนี้ติดเซครับโอ้โห ยังไงดีไปเลยครับ เอาละเบิ้ลมากล้องเอาละกล้องหมดครึ่งแรกกล้องแตะรับดักมากล้องขวายิงโอ้โห ติดทางด้านกองหลังของเอวีครับผู้ มาที่กล้องอีกทีกล้องงานอยู่เป็นไงออกหลังไป เอาละอะไรแล้ว เปิดมาแล้วแปรหนึ่งโอ้โห โอกาสตีเสมอนี่ หลุดลอยไปเลยครับต่อจอจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เสมาโล แปรมาเอาแล้วครับ โอกาสของ H39 ให้มาวันนี้ย้อนหลังทุกคนไปเลย และหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับโอ้โห